สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูคนคนนี้ครับ ทำ จะไม่เหมือนคนอื่นเขาทำกันครับ ทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะ มีพิสดารครับ สวัสดีครับท่าน กินเอ็มร้อยไหม เอาสปอนเซอร์เหรอ เหมือนไม่ได้พักผ่อนเลยครับอันนี้ กี่ขวดนะ5 ขวด5 ขวดนี่ใครบ้างอะ เลี้ยงหมดเลยนะ โอ้ อันนี้นายช่างครับ เอาให้เสร็จวันนี้ได้ช่างนะ ผมจะใช้โรงรถ โอ้ยใครให้หัวหน้าช่างมาทำอย่างนี้จ้ะ เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะ ไป เดี๋ยวมาดูครับ นี่แหละ ชีวิตของหัวหน้าจร๊ยจะเป็นลักษณะนี้แหละ จะไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเดี๋ยวเรามาฝั่งนี้นะ ดูครับ จะไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือนแบบโหดๆขึ้นไปเอาเลยครับ <laughs> เป็นสถานที่ที่คับแคบครับ เขาก็เลยเป็นลักษณะนี้แหละมาคนเดียวครับ อ้าว ไม่ช่วยลูกพี่เองบ่ นี่มาคนเดียวนะ ดูครับ สุดยอดฝีมือ <laughs> ดู เอาลงไปแล้วครับ นี่แหละสไตล์เขาทำงานอย่างนี้แหละ โอ้ ค่อนข้างจะทรมานครับ แต่มีความพยายามสูงมาก คนคนนี้ครับ พอเขายกมือแล้วไม่เห็นบอก อันนี้โรงรถเราครับเขามาทำให้ มาวางท่อแล้วก็ วางทำถนนคอนกรีตให้ครับ เอาไม่ยัดเข้าไปบ่อ๋ออันนี้ท่อพัก ตรงนี้เว้นไว้ครับเป็นท่อพักครับ กี่ท่อนมาเป็นท่อพักอันหนึ่ง โอ้พี่เกียจเดินตามเลย <laughs> มันก็แปลกเว้ย เป็นอะไรที่มันแปลก โอ้เดินขึ้นเดินลงเนี่ยมีความพยายามสูงมากเลยครับ มันสุดยอดอะ คนเดียวครับทำงานครับ ลูกน้องไม่มี เพราะว่าลูกน้องไล่ออกหมดแล้วครับไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ดังใจ พูดเล่นนะ โอ้ยมีความพยายามมากเลย ยอมรับ เข้าท่า โอ้ยไม่ใช่เรือ <laughs> แคท 305 CR ครับ ต่อไปเราก็จะมี ถนนคอนกรีตผ่านหน้าบ้านแล้วครับอันนี้หน้าบ้านพ่อ เราก็มาทำโรงรถตรงนี้หนึ่งแล้วก็ฝั่งโน้นจอดแมคโครครับ โอ้ย กี่ท่อนวะเนี่ย เยอะเหมือนกันครับ จักท่อนนี่จักท่อนนี่หัวหน้า กี่ท่อนครับ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมด170
โอ้170ท่อน อู้ทำไมมันเยอะเลย170ท่อน เนี่ยเขาทำอย่างเงี้ยเอาขึ้นลงขึ้นลงนี่แหละจนครบ170ท่อนครับ แล้วเขาก็ไปยกมาจากบริษัทใหม่ แล้วเขาก็มาเดินขึ้นเดินลงนี่แหละทั้งวันครับ ใช้ความสามารถพิเศษ ในการทำงานครับ ถ้าใครไม่มีความพยายามหรือว่าไม่มีความอดทนหรือว่าไม่มีฝีมือค่อนข้างจะยาก มาคนเดียวครับเห็นไหม ไม่ต้องมีคนจับครับ ใช้ปลอปลาก็เรียกปลอปลานะตอนนี้ ยกท่อเนี่ย เอ้ยอย่า <laughs> โอ้ ค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับ บอกแล้วอย่าไล่ลูกน้องออกหมดเป็นอย่างนี้แหละ ใครมาทำงานกับหัวหน้าจร๊ยต้องทำใจครับ ไม่ถูกใจไล่ออกหมดเลยแหละ ศิลปินเดียวครับ จอมโหดเอ้ย เวลาทำงานน่ะ กินเบียร์ด้วยบ่
ไม่ ตอนเลิกนะ
อ๋อ ตอนเลิก ไม่เอาไอ้นั่นหรอบ่ เอาเบียร์ใช่ไหม ไม่เอาสปอนเซอร์
กินตอนเย็นเดี๋ยวมันขึ้นอีก
อ๋อ เดี๋ยวจะจ่ายเงินไว้ตรงนี้เด้อ เดี๋ยวไปเอาเด้อ แช่ไว้นั่นแหละ
เอามาเลย เอามาเลย
เออ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันไม่เย็น กินในเวลาทำงานไม่ได้นะ เถ้าแก่เห็นเนี่ยไล่ออกเลยครับ <laughs> สุดยอดเลย โอ้ นี่แหละ คนไม่ใช่คนสอง ดูก็ทำ ความพยายามมันสุดยอดเลยว่ะ <laughs> เดินขึ้นเดินลงแบบเนี้ย มีกี่ท่อนวะเนี่ย เดี๋ยว ใส่มาทั้งหมด อันนี้นี่ที่เหลือนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 ฝั่งนู้นด้วย เดินขึ้นขึ้นลงอ่ะ 12 รอบอ่ะ <laughs> สุดยอดเลยเนี่ย มีเอาฟันแมคโครมาหนุนไว้ด้วยครับ เห็นไหม ทำงานคนเดียวครับ อยู่ตรงนี้ประมาณ 1 อาทิตย์ ช่วงนี้เขาไม่มีงาน เขาไม่มีงานขนดินครับ ทำงานหลวง แล้วก็ทำคอนกรีตนี่แหละ แล้วก็วางท่อ อ่ะ ชีวิตของหัวหน้าจร๊ยครับ วันนี้เราติดตามแค่นี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ